กลับมาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์เรื่องการสื่อสารความเสี่ยงและการให้คำแนะนำกลุ่ม หกศูนย์แปด เพื่อรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับบทที่ สาม นี้เป็นการให้คำแนะนำและโน้มน้าวใจให้กลุ่ม หกศูนย์แปด มารับการฉีดวัคซีนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าความหมายของการให้คำแนะนำและโน้มน้าวใจคืออะไร จริงๆในการให้คำแนะนำและโน้มน้าวใจเป็นกระบวนการที่สร้างสัมพันธ์ระหว่างสองบุคคลขึ้นไปนะคะ ผู้ที่ให้การช่วยเหลือหรือผู้ให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำเราเรียกว่า ซี โอ กับอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้รับการช่วยเหลือและผู้รับคำปรึกษาเราเรียกว่า ซี แอล นะคะ ซี โอ หรือผู้ให้คำแนะนำจะกระตุ้นให้ ซี แอล หรือผู้รับการช่วยเหลือ รู้ภาวะจิตใจตัวเอง และความคิดของตัวเองนะคะว่าปัญหาขณะนี้คืออะไรมีผลกระทบของปัญหาเป็นอย่างไร ทั้งต่อความคิดจิตใจ ภาวะอารมณ์และพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น กรณีกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ต้องรับการฉีดวัคซีน การที่ผู้ให้คำแนะนำหรือคำปรึกษา จะต้องมีการพูดคุยสอบถาม หรือจะต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ความวิตกกังวลของผู้สูงอายุคืออะไร กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังคืออะไร หญิงตั้งครรภ์คืออะไรนะคะ เมื่อเขารู้แล้วให้เขาเข้าใจปัญหาและสาเหตุ แล้วก็ให้สามารถจัดการกับปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วยศักยภาพที่มีอยู่ เพราะว่าการไปฉีดวัคซีนผู้สูงอายุจะต้องไปรับการฉีดวัคซีนเอง หรือแม้กระทั่งเรามีกลุ่ม ซี ซี อาร์ ที ก็คือ COVID Coherent Response Team กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปตอบโต้เรื่องของโควิด สิบเก้า ในชุมชน เราก็ต้องมีการให้คำแนะนำโน้มน้าวใจผู้สูงอายุว่าควรฉีดวัคซีน และคนที่จะตัดสินใจว่าฉีดวัคซีนหรือไม่ก็คือตัวผู้สูงอายุ ตัวกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือหญิงตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งถ้าผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือหญิงตั้งครรภ์เข้าใจปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็จะรู้ว่าการแก้ปัญหาของตัวเขาคืออะไรอย่างไร นะคะลำดับขั้นตอนของการให้คำแนะนำก็จะมี ห้า ขั้นด้วยกัน อันดับแรกการสร้างสัมพันธภาพ การพูดคุยรู้จักมักคุ้นนะคะ อันที่สองสำรวจปัญหา สำรวจว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร สาม ทำความเข้าใจกับปัญหานั้นว่าเป็นอย่างไร แก้ได้หรือแก้ไม่ได้ ปัญหาใดที่แก้ได้ด้วยตัวของผู้สูงอายุเอง หรือผู้ให้คำปรึกษาก็ให้วางแผนแก้ไขร่วมกัน กรณีปัญหานั้นไม่สามารถแก้ไขด้วย ตัวผู้สูงอายุเองจะต้องมีญาติพี่น้องหรือลูกหลานมาช่วยในการแก้ปัญหาด้วย เราก็จะต้องนำกลุ่มบุคคลเหล่านี้เข้ามาร่วมด้วย ยกตัวอย่าง กรณีผู้สูงอายุต้องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่ว่าไม่มีลูกหลานพาไปฉีดที่โรงพยาบาลได้ ก็มีการแก้ปัญหาอยู่สองแบบ ส่วนที่หนึ่งก็คือแนะนำให้ลูกหลานพาไปฉีดวัคซีน หรือส่วนที่สองบุคลากรทางการแพทย์นำวัคซีนไปฉีดให้ผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ สุดท้ายคือการยุติการปรึกษาทุกครั้งเวลาที่เราให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาต้องมีการยุติการให้คำปรึกษานะคะ เพราะไม่งั้นก็จะเป็นการต่อยอดไปยาวนานยกเว้นกรณีที่มีปัญหาใหม่เกิดขึ้น ก็สามารถขอรับการ คำปรึกษานั้นได้ค่ะ สำหรับกรณีการให้ความรู้ เพื่อที่จะให้กลุ่ม หกศูนย์แปด มารับการฉีดวัคซีน ในส่วนของกรมสุขภาพจิตให้คำแนะนำไว้ สาม เอ นะคะ เราเรียกว่า สาม เอ อันแรกก็คือ ask ก็คือถาม ต้องมีการสอบถาม การที่เราจะให้คำแนะนำได้ เราต้องรู้จักสอบถาม สอบถามผู้สูงอายุว่าปัญหาจริงๆเขาคืออะไร สอบถามผู้ป่วยโรคเรื้อรังปัญหาจริงๆคืออะไร หญิงตั้งครรภ์ปัญหาจริงๆคืออะไร กรณีหญิงตั้งครรภ์อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด หรือกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เพราะหญิงตั้งครรภ์เนื่องจากว่าเขามีสองชีวิต มีแม่ และมีทารกในครรภ์ นอกจากนั้นยังมีสามีที่ต้องให้คำความยินยอมในการฉีดวัคซีน มีครอบครัวฝ่ายหญิง ครอบครัวฝ่ายชาย เป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ที่จะสื่อสารความเสี่ยงและให้คำแนะนำจะต้องรู้จักสอบถาม ถามปัญหาให้รอบ เอ ที่สองก็คือ affirm จะต้องมีการชมเป็น มีการยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่ ใช่หรือไม่ สิ่งที่ผู้สูงอายุ สิ่งที่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือหญิงตั้งครรภ์เข้าใจนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หญิงตั้งครรภ์จะฉีดวัคซีนได้ อายุครรภ์ควรเกิน สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป เพื่อลดโอกาสที่จะมีผลกระทบต่อทารกในครรภ์ แต่จริงๆจากการวิจัยจากการศึกษาที่ผ่านมาในนานาประเทศยังไม่พบว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มีผลต่อทารกในครรภ์ แต่อย่างไรก็ตามการป้องกันไว้ย่อมดีกว่าการแก้ไขนะคะ เอ สุดท้ายก็คือ advice ก็คือการให้คำแนะนำ ผู้ที่จะสื่อสารความเสี่ยง ผู้ที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต้องแนะนำเป็น แนะนำเป็นว่าวัคซีนตัวใดที่จะเหมาะกลุ่มผู้สูงอายุนั้นๆ แนะนำเป็นว่าถ้าเขาจะต้องไปรับการฉีดวัคซีนสถานที่ที่ใกล้ที่สุด หรือสะดวกที่สุดของเขาคือที่ใด โดยสรุป เวลาที่เราจะสื่อสารความเสี่ยงหรือให้คำแนะนำกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และหญิงตั้งครรภ์หรือเราเรียกว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด นี้มารับการฉีดวัคซีน จะต้องมี สาม เอ ก็คือ ask คือถามสอบถามให้แน่ใจถึงปัญหา Affirm คือต้องชมเป็นยืนยันได้ว่าสิ่งนั้นใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูก สุดท้าย advice ก็คือให้คำแนะนำที่ถูกต้องได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เวลาที่เราจะโน้มน้าวหรือให้คำแนะนำกลุ่ม หกศูนย์แปด มาฉีดวัคซีน ทุกกลุ่มมักจะมีความวิตกกังวลเรื่องของอาการข้างเคียงหรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ของการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะให้คำปรึกษาหรือสื่อสารความเสี่ยง จะต้องรู้ว่าอาการข้างเคียงของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเราเรียกว่าอาการที่พบบ่อย เช่น อาจจะมีบวม ปวดแดงร้อนคันหรือช้ำบริเวณที่ฉีดยา อาจจะรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกง่วงนอน รู้สึกไม่สบาย อาจจะมีอาการปวดศีรษะเล็กน้อย อาการคล้ายกับเป็นไข้คลื่นไส้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปวดข้อได้ กรณีนี้ถ้าเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย แล้ววันถึงสองวันหายไป ไม่น่ากังวล ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นของร่างกายต่อวัคซีนที่ได้รับเข้าไป ส่วนอีกอาการหนึ่งเราเรียกว่าอาการที่พบได้ไม่บ่อย หรือพบได้น้อย เช่น มีไข้สูง มีก้อนที่บริเวณที่ฉีดยา เวียนศีรษะมาก มึนงง ใจสั่น ปวดท้อง อาเจียน ความอยากอาหารลดลง เหงื่อออกผิดปกติ อาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตอาการเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งไม่พบได้บ่อยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คืออาการแพ้วัคซีน ซึ่งเราเรียกว่า anaphylactic shock มีไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง หลอดลมตีบ หายใจลำบาก มีผื่นขึ้นตามตัว มีจุดเลือดออกจำนวนมากนะคะ ใต้ผิวหนัง อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรงชักหมดสติ อาการนี้แม้จะพบได้น้อยแต่อาจเกิดขึ้นได้บ้าง ต้องรีบไปพบแพทย์หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรับการช่วยเหลือ นี่เหตุผลว่าทำไมในกลุ่มผู้ฉีดวัคซีนทุกคนจะต้องเฝ้าระวังสังเกตอาการ สามสิบ นาที หลังฉีดวัคซีนก่อนที่จะให้กลับบ้านนะคะ เน้นย้ำว่าอาการข้างเคียงหรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามผลของการฉีดวัคซีนในการป้องกันควบคุมโรค ลดความรุนแรง ลดโอกาสในการเสียชีวิต มีประโยชน์มากกว่าอาการเหล่านี้ค่ะ ข้อควรระวังในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ สิ่งที่ทุกคนรวมทั้งกลุ่ม หกศูนย์แปด จะต้องมีการแจ้งให้แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ทราบก่อนการฉีดวัคซีนคือ มีประวัติแพ้ยาอะไรบ้าง มีประวัติแพ้วัคซีนอาหาร หรือสารก่อภูมิแพ้อะไรบ้าง และการแพ้เหล่านี้มีอาการรุนแรงหรือไม่ เพราะอาจจะมีบางส่วนในวัคซีนนั้นทำให้เกิดอาการแพ้รุนแรงยิ่งขึ้นและอันตรายได้ ในกรณีที่มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสในวันที่ฉีด ก็ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อน มีรอยช้ำหรือจ้ำเลือดหรือเลือดออกผิดปกติ หรือใช้ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดอยู่ เช่น วาฟาริน ซึ่งอาจจะไม่สามารถแยกออกจากอาการไม่พึงประสงค์หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นแพทย์จะแนะนำให้เลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อน หรือดูให้ชัดเจนว่าอาการเหล่านั้นมีความรุนแรงหรือไม่นะคะ ในกลุ่มผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือใช้ยากดภูมิคุ้มกันอยู่ เช่น ยาสเตียรอยด์ในขนาดสูงๆ ยารักษามะเร็ง หรือยากดภูมิคุ้มกัน กรณีนี้ต้องแจ้งเพื่อที่จะแพทย์จะได้ปรับขนาดยาหรือติดตามอาการข้างเคียงต่อได้นะคะ สุดท้ายก็คือมีอาการข้างเคียงทุกชนิดจากการฉีดวัคซีนในเข็มแรกนะคะ อันนี้เน้นย้ำจะต้องมีการแจ้งในกรณีที่ฉีดเข็มที่สองหรือเข็มที่สามค่ะ ก็จบสำหรับคำแนะนำและการโน้มน้าวใจกลุ่ม หกศูนย์แปด มารับการฉีดวัคซีน อย่าลืมมาติดตามต่อในบทที่สี่ ข้อแนะนำสำหรับกลุ่ม หกศูนย์แปด ในการเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ